ดิฉันนาริสามีงามนะคะ มีคำถามค่ะ ในกรณีที่สมมุตินะคะนี้มี หนุ่มใหญ่ซึ่งเป็นยกตัวอย่างในการเป็นทอมนะคะนี่ว่าในเรื่องของการฟ้องกรณีที่อยู่กินกันก่อนที่จะสมมุติว่า ทอมหนุ่มเนี่ยค่ะเขาเกิดไปปิ๊งกับสาวน้อยนะคะอายุสัก18เมื่อสาวน้อยคนนี้ก็เลยย้ายมาอยู่กินกับทอมหนุ่มนะคะแล้วพ่อแม่ของสาวน้อยไม่ยอมอันนี้ว่าได้เรื่องกฎหมายคำถามคือว่าเหมือนผู้หญิงผู้ชายถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้อาจจะ17ปี16ปีอย่างเงี้ย แน่นอนว่าผู้หญิงฝ่ายผู้หญิงอะค่ะเขาสามารถที่จะฟ้องร้องถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมคะเขาฟ้องร้องผู้ชายได้ใช่ไหมคะกรณีอย่างนี้ถ้าเป็นลักษณะ หญิงกับหญิง สามารถฝ่ายผู้หญิงซึ่งอายุสัก16หรือ17ปีซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยค่ะสามารถที่จะฟ้องทอมหนุ่มได้ไหมคะหมายถึงพ่อแม่ของ ฝ่ายหญิงอะค่ะ
อันนี้ผมต้องเชิญท่านคณบดี ช่วยตอบคำถามนี้
ค่ะ ค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับก็ขอขอบคุณท่านสสวิรัตนะฮะอย่างคำถามของน้องที่ถามมาน่าจะเป็นในเรื่องการพรากผู้เยาว์นะครับ ในการพรากผู้เยาว์ผู้กระทำเนี่ยจะเป็นหญิงหรือหญิงก็ได้ชายก็ได้นะฮะ คงจะไม่เกี่ยวกับประเด็นในพรบนี้นะฮะณตอนนี้ถ้าใครไปพรากผู้เยาว์ที่มีอายุไม่เกิน 18 ปีเนี่ยผิดทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วยอมความไม่ได้ด้วยนะครับ
กฎหมาย 13 ปีนะครับ ไปข่มขืนเด็กหญิงหรือเด็กชายอายุ 13 ห้ามพิสูจน์ห้ามอ้างเหตุสำคัญผิด ห้ามโน่นห้ามนี่ห้ามนั่นเหนื่อยอยู่นะครับเนี่ยกฎหมายแต่รัฐบาลดึงออกจากสภาไปเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ แต่นะครับแต่ถ้าทอมมาชอบดี้ แล้วดี้อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ 18 ปีขึ้นไปซึ่งตามเงื่อนไขนี้จดทะเบียนคู่ชีวิตไม่ได้ให้ไปยื่นศาล ถ้าศาลดูแล้วศาลเชื่อว่าอยู่กินกันฉันคู่ชีวิตได้อย่างดีถ้าศาลอนุญาตศาลเยาวชนนะอนุญาตก็จบ มุมนั้นนะครับอันนี้จะได้ตรงข้อกฎหมายแต่ส่วนที่ท่านถามเนี่ยเป็นเรื่องกฎหมายอาญานะครับโอเคครับ